Drop it.
สวัสดีครับ <coughs> เจอกับเราอีกแล้วนะฮะ เกษตรไบค์เกอร์นะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปนาน วันนี้เรามีโปรเจกต์นะฮะ ทำบุญ ให้ทุนการศึกษากับน้องๆอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ หกโมงพอดี จริงๆเรานัดกันตีห้าครึ่งนะครับ แต่ว่า เจออุปสรรคนิดหน่อย ฝนตก แฮ่ฝนตก เพิ่งจะหยุดเมื่อกี้นะครับ ก็อาจจะเดินทางช้านิดหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกับเพื่อนๆที่ปั๊มปตทนะครับ มีสองจุดนะฮะ นัดเจอกัน ปั๊มปตท สุขสวัสดิ์สามสิบนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็นปตทแถวนครปฐมนะครับ จะมีพี่ๆรออยู่ ประมาณ สี่ห้า คันนะครับ โอเคครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มแล้วนะครับ นี่เพื่อนๆเรา พร้อมแล้ว
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย เอาชุดกันฝน
เอาเสื้อกันฝน
ไปรอที่ไหนมา <laughs> อยากขำดิตอบดิโอ้ยตาย
เปล่าไปเอาเสื้อกันฝนมา มันก็เลย ช้าหน่อย พี่มานานแล้วเหรอ
ก่อนเพื่อนนะ
โอ้ตีห้าครึ่งมันยังตกอยู่เลย
ตีห้าครึ่งไม่ตกแล้ว ออกมา ออกมาตีห้ายี่สิบ มันไม่ตก
ใช่เหรอ
แต่ฝั่งนั้นน่าจะอ้อนต้นฝน
อ๋อ ไปครับ ไปได้เวลาออกเดินทางหกโมงสิบเอ็ด
หนมกันบ้างแล้ววันเนี้ย
<laughs> มุ่งหน้าพระรามสองนะครับ ออกนครปฐม แล้วก็จะไปนัดเจอกันที่นครปฐมนะฮะ ทางจุดแรกของเรามีอยู่ห้าคันนะครับ เดี๋ยวไปจุดที่สองนะว่า พี่เขาจะมีกี่คันนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาครบกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะแวะกินข้าวนะ
แบบ
<laughs>
สั่งแบบไหนอ่ะ
เออไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายรูปเลย
โอเคครับ ก็แวะกินข้าวกันเรียบร้อยนะฮะ ก็ได้เวลาออก ก็ที่ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ที่วัดนะครับ จะแวะทำบุญก่อนเนาะ สวายถวายสังฆทาน แล้วก็ทำบุญขอพร แล้วก็ ขึ้นทองผาภูมินะฮะ สำนักสงฆ์นะฮะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปที่สำนักสงฆ์นะครับ เพื่อ กราบพระขอพรนะครับ ให้เดินทาง ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ ตอนนี้อีกสิบนาทีก็สิบโมงนะครับ แต่ว่าอากาศนี้เย็นนะ ก็น่าจะถึงแล้วนะครับ
เนาะกลับไปจงมีโชคดี นะโมเมสัพพเทวนังสัพพะจเทวนังสุยัญจาปงยถาสสิภุโมจเทวนังวิทุลพังภวิสติชีโวสุปโนจมหาลพัง สูรุลเกตุจมหาลพังสัพพพยังวินาสันตุสัพพทุขังวินาสันตุสัพพโลคังวินาสันตุลัคนาอาหังวันทามิสัพพทาสัพพเทวานัง
ไอ้ที่ใครไม่ว่าใคร
เอาให้ด้วย
ไปทานด้วยกันนี่เนี่ยนั่งเนี่ยนั่งเนี่ย โอ้ยกินด้วยกัน ตักแจกตักแจกเลย ตักได้เลยตักเยอะๆลูกตักเยอะๆจะได้กิน มามา นี่แม่ชีทำเองนะกล้วยมาจากไร่นะ
อ่าพวกเรานั่งให้เรียบร้อยครับ แถว นั่งแถวตรง
น้ำนะคะ แล้วก็ด้านหลังอาคารนี้ก็จะมีห้องน้ำนะคะ สามารถเข้าได้นะคะ
ฮะ
ส่วนกาแฟ
เปล่าอันนี้ผมอัดวิดีโอ
น้ำดื่มนะคะ มีอยู่ด้านข้างนะคะ น้ำดื่มในถังแล้วก็มีมีหลอดนะคะ
พรพรมิตรนะครับ ตัวแทนกลุ่มเกสตานะครับ มอบเงินบำรุงการศึกษานะครับ อะไรนะ เป็นทุนโครงการอาหารกลางวันนะครับ ให้กับอาจารย์นะครับจำนวนเท่าไหร่ครับพี่ใหม่ สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ เป็นทุนอาหารกลางวันนะครับ ให้กับโรงเรียนนะครับ
อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะนักเรียน
ขอเสียงตบมือหน่อยนะครับ
ที่ช่วยเหลือด้านอาหารกลางวันนะคะ
ครับ สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ หนึ่งสองสาม
อ่าขอบคุณค่ะ
หันหลังครับถ่ายรูปหน่อยหันหลัง
ขอบคุณค่ะ กลับหลังหันอ่าครับอ่าโชว์ซองหน่อยเออ
โอเคครับไปชุดต่อไปครับห้าท่านครับห้าท่าน
เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ครับครับอ่ะชุดต่อไปมา ถ่ายรูปได้ยืนรอเลยครับ
หนึ่งสองสาม
อ่าขอบคุณครับ
หันหลังถ่ายรูปครับหันหลัง
อ่า อ่าโชว์ซองหน่อยโชว์ซองขึ้นมาหน่อยเออ อ่า อ่าขยับมาเลยครับขยับมา อ่าขอบคุณครับ อ่ากลับหลังกลับหลังโชว์ซองหน่อยอ่าถ่ายรูป ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พวกหนูไม่มีอะไรมากนอกจากบทเพลงนี้ค่ะ น้องๆคะพนมมือค่ะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่กรุณาสละเวลามาส่งของมาให้ เรานักเรียนไม่มีอะไร เรานักเรียนไม่มีอะไร มีแต่น้ำใจขอบคุณ ขอบคุณ มีแต่น้ำใจขอบคุณ ขอบคุณ
ครับ ครับก็กลุ่มหนุ่มๆนะครับก็หวังอย่างหวังเป็นอย่างยิ่งว่า